ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องเอกไพศาลจานดาวเทียมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโชคชัยนะครับ อันนี้บ้านอะไรนะครับเนี่ย ต้น
บ้าน มันมันใครหมู่บ้านหมู่บ้านเขาอยู่ข้างกลางบ้านของยางบ้านของยาง
จริง จริงๆหมู่บ้านเขาอยู่ อยู่ข้างในเนาะอันนี้เขาเป็น
ข้างไหนของปากหางก็ข้างนู้น
เป็นเป็น
มีเองมันอยู่
ทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนา
ของนอกหมู่บ้านของยางเนอะ หมู่เก่า ทำไม
ครับ ก็เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ผมมาถึงตั้งแต่เมื่อคืน พอดีมันค่อนข้างมืดนิดนึง ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็เป็นบ้านของแม่ ครูดาวเขานะ ก็เขตนี้ก็จะเป็นแบบเป็นดินทรายนะฮะนี่ฮะ เป็นดินทราย ก็ ปลูกผักสวนครัวไว้ หลายอย่างเหมือนกันนะฮะเช่นเนี่ยมีมะนาวมี มะละกอนะครับ มีมะพร้าว ส้มโอนะครับ เดี๋ยวผมพาชม ชมสวนนะครับ แม่บอกให้ถ่ายส้มโอไปด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็ ช่วงนี้เขาน่าจะเป็นเอ่อเขาน่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้าวเนาะเขาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว เนี่ยนะครับพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ตื่นสายนิดนึงวันนี้ก็ประมาณหกโมงหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดู สระบัวนะครับสระบัวเขากำลังออกดอก สีขาวนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นสระบัว จริงแล้วน้ำค่อนข้างลึกเลยนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งตะวันออก ไกลๆนู้นก็จะเป็นน้องควายนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง เจอไหมเอ่ย ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ออกหากินฟางแต่เช้าเลยนะ มีควายอยู่สามตัวนะ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะฮะ ว่าผมปรับแสงยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เนี่ยครับร่องรอยการเกี่ยวข้าว ก็เป็น สมัยใหม่เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ใช้รถเกี่ยวนะฮะใช้รถเกี่ยวละเดี๋ยวนี้ น้อยที่จะใช้อ่าเป็นวิถีชาวบ้านคือเกี่ยวแบบ ใช้มือใช้ อะไรนะเมื่อก่อนเขาเรียกลงแขกอะไรกันอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยทันเนาะสมัยนี้ ต้องใช้รถเกี่ยวเท่านั้นถึงจะเร็วนะฮะ เดี๋ยวผม พาบุก ป่า พาบุกป่ากล้วยไปฮะ โอ้มีกระถินด้วยนะครับ ฟืบ ฝั่งนี้ก็จะมีสระนะครับ มีสระปลาด้วย ไม่ใช่ทำสปาแบบอะไรอะขัดผิวเลยนะอ๋อมีน้องหมาด้วยฮะ ไปนำเลยเร็วมา นำหน้าดิมา มาเร็วมา มีกล้วยมีอะไรนะฮะ แต่ผมชอบเนี่ย ดอกบัวดอกบัวขาวนะครับ คือบัวนี้บัวกินได้นะครับ เวลาอ่า เมล็ดเขา ไม่ไม่ไม่เรียกว่าแก่นะ เดี๋ยวมุดไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วง เขาเรียกอะไรล่ะ ปลายฝนต้นหนาวไปแล้วล่ะ หมดฝนไปนานละ อาจจะได้ยินเสียงเพลง ขับกล่อมไปบ้างนะครับก็คือบ้านใกล้เคียงกันไม่เป็นไรเนาะ อ่านี่นะฮะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านเขาเก็บตกก็คือจาก รถเกี่ยวนะฮะก็จะคือเป็น ฟ่อนข้าวนะครับ เนี่ยอ่านี่คือเป็นวิถีชีวิตของอ่า คนเมื่อก่อนจริงๆนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะ เกี่ยวข้าวแล้วก็ทำฟ่อนไว้อย่างเงี้ย พอมันแห้งแล้วเขาก็จะ เอาไปอ่าเอาไปตี นะครับเอาไปตีหรือไปเป็นนวดนะฮะ ซึ่งผมก็เคยทำนะฮะ ไปดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นกำลังสวยเลยฮะ สระบัวนะครับที่ผมเดินผ่านมานะครับ ก็น่าจะมีปลา มีอะไรดูด้วยนะนี่เป็นบ่อปลานะครับ ไปเดี๋ยวเราวนไปดูกันข้างหน้านะครับเห็น ช่างเชษบอกว่ามีอะไรนะ อ่า มีมะกอกมีอ่า มะขามป้อมอะไรประมาณนี้ฮะ โอ้จริงๆแล้วน้องควายมีหลายตัวนะฮะผมเห็นแค่สามตัวมีเยอะอยู่มีหลายตัวอยู่นะฮะ อยู่ตรงฝั่งนู้น แล้วต้องค่อยๆเดินนะครับ นี่เป็นต้นคอมมิวนิสต์ โอ้ สะดุดกล้องนิดนึงนะฮะ มีดอกไม้แบบธรรมชาตินะ เนี่ย เราจะไม่เด็ดเขานะฮะ ปล่อยไว้ตามเป็นธรรมชาติ เสียงแหบแห้งไปบ้างนะครับ คืนผมมาถึงประมาณ สามทุ่มแล้วล่ะออกมาก็เกือบเกือบทุ่มนะฮะ ประมาณทุ่มกว่าด้วยซ้ำไป ไปเดี๋ยวเราจะไปดูต้น ต้นอะไรนะข้างหน้าเชษ เก็บอะไรกันอยู่ อ๋อสมอสมอ ผมเรียกผิดนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นมะกอกนะ สมอมา ผลก็จะเล็กๆนะครับชาวบ้านเขาจะชอบกินกับ ปลาจ่อมนะโอ้ปลาจ่อมแล้วก็พริกสดนะฟันดีๆเคี้ยว โป๊ะๆเลยฮะ เดี๋ยวเอาทีละสเต็ปเดี๋ยว อันนี้ต้นอะไรเนี่ย กินได้ปะเนี่ย จิกเปล่า ต้นจิกก็เปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอ๊ะต้นถิ่นหายไปไหน นุ่นเฮ้ยน้องเฮ้ยเจ้าถิ่นมองดูเต็มใหญ่เต็มเลยนุ่น งงเด้งงเด้ ใครมากวนวะ มองกันใหญ่นะครับน้องควายนะครับ ไปดูดิ สมอหล่นเยอะหรือเปล่า คนไทยไม่เจอสักลูกเลยครับเนี่ย เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ แล้วก็จะเป็นผลแบบนี้นะฮะ ฟันดีๆนะกินกับ ปลาจ่อมนะนี่นะฮะ จากสมอนะฮะ ก็ หล่นเยอะแล้วล่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะอันนี้แห้งแล้วลูกแห้ง ต้องค่อยๆเลือกเก็บเอานะครับ มันรสชาติมันเป็นยังไงนะ มันจะฝาดๆหน่อยใช่ไหม
น้ำลายมันก็จะหวาน
อือฮึ อืมเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ ได้อยู่นะฮะเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่หวานนะ
ก็ยังมีอยู่นะครับ บนต้นยังเยอะอยู่ครับ พอดีผมตื่นสายไปหน่อยก็เลยไม่เห็นทะเลหมอกนะฮะก็ แต่บรรยากาศดีอยู่ครับช่วงเช้า อู้เก็บแป๊บเดียว ได้เยอะเลยครับ อือหือ เดี๋ยวผมเบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งฝั่งโน้นบ้างนะครับ